ส่วนตัวผมนั้นเนี่ย สี่ปีที่ผ่านมา จะบอกว่ามีคนไปชวนไปอยู่พรรคอื่น หรือว่าจะมาชวนตั้งพรรคเนี่ย ก็พูดไม่ค่อยเต็มปากเต็มคำครับ เพราะว่า เวลาใครคิดจะมาชวนผมเนี่ย แล้วไปถามปรึกษาว่าจะมาหาผมยังไงดี เขาบอกว่าไงรู้ไหมครับ บอกอย่าไปเสียเวลาเลย ไอ้ม้ากรีดเลือดออกมาก็เป็นสีฟ้า เพราะฉะนั้นผมไม่ไปไหน นะครับ แม้ว่าปัจจุบันไม่ได้ลงสมัครรับเลือกตั้ง แต่ก็ได้ยืนยันกับผู้บริหารพรรคไปแล้ว ว่าจะสนับสนุนการทำงานของพรรคในตามความเหมาะสมตามกำลังที่มี ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมมายืนอยู่ตรงนี้ด้วย ผมคงไม่อยู่ในฐานะที่จะพูดเรื่องแนวทางของพรรคอะไรมากมาย เพราะว่าไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องเลย แต่บอกได้ว่า สิ่งที่ทำให้พี่น้องมั่นใจพรรคประชาธิปัตย์ได้ คือความเป็นระบบและความเป็นสถาบัน ไม่ได้พูดเฉยๆว่า ท่องกันมานะครับ พรรคนี้เป็นระบบ พรรคนี้เป็นสถาบัน แต่ที่ผมเล่าเมื่อสักครู่ก็แสดงให้เห็นว่ามันมีการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นมาอย่างไร และที่สำคัญที่สุดก็คือพรรคอย่างประชาธิปัตย์จึงต้องระมัดระวังอยู่ตลอดเวลา นโยบายหลายอย่างวันนี้พูด หลายคนอาจจะบอกแหมทำไมพรรคนู้นเขาพูดอย่างนั้น ทำไมพรรคนั้นเขาพูดอย่างนี้ ดูแล้วมันหวือหวาตื่นเต้นกว่า แต่ผมรู้ว่าคนที่ทำ ในพรรคประชาธิปัตย์นี่เวลาทำถูกบังคับครับ ว่าถ้าจะเสนอนโยบายแล้วนี่ ศึกษาข้อมูลหรือยัง ดูหรือยังภาระงบประมาณเป็นอย่างไร พูดแล้วสามารถทำได้ภายในระยะเวลาเท่าไหร่ ต้องมั่นใจแล้วเสนอ เพราะพรรคประชาธิปัตย์จะไม่หนีพี่น้องประชาชนไปไหน แต่ต้องอยู่กับสิ่งที่พรรคนำเสนอในวันนี้ ถ่ายทอดไปสู่รุ่นต่อๆไป เพราะนั้นผมไม่มีเวลามากแล้วครับวันนี้จริงๆแล้ว รับปากว่าจะต้องไปพูดที่สโมสรผู้สื่อข่าวต่างประเทศ ในอีกประมาณสิบนาทีข้างหน้านะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเดินทางไปทันได้อย่างไรนะ แต่ว่ามาวันนี้ก็เพื่อให้พี่น้องมั่นใจ นะครับ ในพรรคประชาธิปัตย์ และ คนของพี่น้องเองที่พี่น้องโอบอุ้มสร้างมาตลอดระยะเวลายาวนานที่ยังปักหลักและต้องการกลับมารับใช้พี่น้อง เพราะฉะนั้น ถามสั้นๆล่ะครับ เลือกตั้งครั้งนี้มีบัตรกี่ใบ สองใบ ใบหนึ่ง เลือกใครครับ ใบ ใบ ใบสสเลือกใคร ชื่ออะไรนะฟังไม่ชัด อีกครั้งดังๆอ่าอีกใบหนึ่งเลือกพรรคเลือกพรรคอะไรครับ พรรคอะไรครับ พรรคอะไรครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะ